ในโอกาสคล้ายวันเกิด ของพระองค์เจ้าทีปังกร ทุกฉบับหนังสือพิมพ์ ให้ท่านดูอีกทีก็ได้นะครับ ตั้งแต่ไทยรัฐเดลินิวส์มติชนทุกฉบับเลย จะโพสต์ภาพของพระองค์เจ้าทีปังกรอยู่ ด้านซ้ายมือ โดยมีการ สรรเสริญพระบารมี ก็ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็เป็นสิทธิ์ที่ท่านจะสรรเสริญ แต่ ผมมาตั้งคำถามอันหนึ่งว่า สิ่งที่เราเรียกว่ากระบวนการล้างสมอง หรือสิ่งที่เราเรียกว่าอุปสรรคต่อการศึกษาไทย ที่โรงเรียนต้องการจะให้เด็กเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าโต้แย้งกล้าหาเหตุผลเนี่ย ในโครงสร้างนี้ทำไม่ได้เลย นั่นก็คือ พระองค์เจ้าทีปังกร ในวันเกิดนี้ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับมีหน้าที่ได้อย่างเดียวคือ ต้องทรงพระเจริญเท่านั้น ชื่นชม ด้วยบทกวีพระหน่อนาถราชจักรีวงศ์ทรงอิสริยศักดิ์รวมใจภักดิ์ถวายพระพรบวรผลยิ่งพระยศปรากฏไกลในสากล ยั่งยืนชนเกษมสำราญทุกทวารทุกวานเทิน นี่คือปัญหาว่าข้อเท็จจริง เราจะตั้งคำถามเกี่ยวกับองค์ ทีปังกรไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันทั้งสังคมรับรู้หมด จาก ความเขาเรียกอะไรพฤติกรรม หรือการแสดงออกภายนอกสีหน้าท่าทางทั้งหมด ทุกคนตั้งคำถามตรงกันว่า ท่านมีพลานามัยสมองสมบูรณ์เหมือนคนปกติไหม อันนี้เป็นคำถามจริงนะครับ นี่คือข่าวและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย เขาถามกันทั้งเมืองเขารู้และพูดไม่ได้แต่ คนทั่วไปก็บอกว่า ท่านน่าจะไม่สมบูรณ์เหมือน เด็กอายุเท่ากัน กับอายุกับความฉลาด ไม่เท่ากันแน่นอน พูดง่ายๆว่าหลายคนข่าวซุบซิบหรือข่าว ระบาดทั่วทั้งสังคมว่า ท่าน ทรงพระเอ๋อครับ จริงหรือเปล่าฮะผมไม่ทราบ แต่ว่ามันข่าวมันลือกันอย่างนี้หมดแต่ในประเทศไทยพูดไม่ได้ ดังนั้นวันนี้นี่คือรูปธรรมหนึ่ง ของการล้างสมองการฝังชิปให้กับประชาชน ที่จะต้องพูดถึงชนชั้นนำ ในทางอื่นไม่ได้ นอกจาก ทรงพระเจริญอย่างเดียว ทรงพระชื่นชมทรงพระปรีชาสามารถอย่างเดียว จริงไม่จริงเหตุผลโต้แย้งไม่ได้หมดใครโต้แย้งถูกจับทันที ใครตั้งคำถามถูกจับทันที ภาวะการอย่างนี้ครับ เป็นที่เรื่องน่าเป็นห่วง เพราะทุกพระองค์จะถูก สื่อ และก็ กระบวนการจัดการมีการชื่นชมอย่างนี้หมดไม่กล้าพูดอย่างอื่นเลย ดังนั้นเราจึงมีพระองค์หญิงพระปรีชาสามารถเหลือเกินเก่งทุกเรื่อง จนกระทั่ง คนก็รับไม่ได้ว่า ตกลง สิริวัณวลีเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือ การฝังชิปเช่นนี้แหละครับ ที่ เราเรียกว่าล้างสมอง การฝังชิปเช่นนี้แหละครับที่มีผลไปถึงระบบการศึกษา ที่ห้ามโต้แย้งใน ห้ามหาเหตุผล เมื่อ เรื่องสำคัญสำคัญเรื่องห้ามหาเหตุผลแล้ว เรื่องการโต้แย้งกับครูเรื่องการโต้แย้งข้อมูลข่าวสารต่างๆอื่นๆก็โต้ไม่ได้ ดังนั้น ระบบการศึกษาของเรามันก็ไม่พัฒนาไม่สามารถจะพัฒนาให้เด็กเป็นเด็กที่ มีความก้าวหน้าในการค้นคิด ได้เลยครับ อันนี้มันเป็นผลกระทบไกลนะ ประเด็นที่สอง ข่าวไม่ยอมลงอีกเหมือนกันว่าตกลงพระองค์เจ้าทีปังกรอยู่ที่ไหน ท่านจะเห็นนะครับว่า ข่าวในวังเนี่ย จะไม่ให้เรารู้เลยว่า ท่านอยู่ที่ไหน ถ้าใครจะโต้แย้งบอกเฮ้ยก็เป็นเรื่องของท่านนี่ท่านจะอยู่ไหนก็เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่ครับ ดูแผ่นดินเก่าสิครับสมัยรัชกาลที่9ในหลวงรัชกาลที่9สมเด็จพระราชินี รวมตลอดถึง พระราชรถพระธิดาต่างๆเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศก็ต้องรายงานข่าวครับ เจ็บป่วยก็ต้องรายงานข่าวครับไม่ว่ามากหรือน้อย แต่นี่คือทิศทางของราชการปัจจุบันคือไม่ให้ข่าวอะไรทั้งนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นประชาชนก็สนใจ พอเราไปพูดถึง หาเหตุผลว่าตอนนี้พระองค์เจ้าทีปังกรไม่ได้อยู่แล้วกลับไป เยอรมันตั้งแต่วันที่22แล้ว ใครไปพูดก็ถูกจับอีก อ้าวอย่างนี้ก็ บ้านนี้เมืองนี้มันก็วิปริตเต็มทีสิครับ ผมก็ รายงานข่าวเรื่องนี้จำได้นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อน มีกองทัพอากาศ มีการจัดเครื่องบิน ตีเครื่องบินเปล่าไปรับ องค์เจ้าทีปังกรไปที่เยอรมัน ตีเครื่องบินเปล่าไปเยอรมันแล้วก็นำท่านมาที่เมืองไทย แล้วล่าสุดเมื่อวันที่22ก็ตีเอาเครื่องบินรับท่านใช้สองลำด้วยนะครับ บินไปส่งที่เยอรมันแล้วก็ตีเครื่องบินเปล่ากลับมาอีก อย่างนี้ครับ ทำให้ประชาชน เยาวชนทั้งหลายที่เขาติดตามเรื่องราวเขาถึงรับไม่ได้ไง ในภาวะการที่ประชาชนยากจนประเทศยากจนขณะนี้แต่การใช้จ่ายของวังโดยเฉพาะเรื่องค่าเดินทางนี้ ฟุ่มเฟือยโดยไร้เหตุผลเลย นี่คือการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมไทยวันนี้และรูปธรรมมันก็มี แล้วปรากฏว่า วันคล้ายวันเกิดของพระองค์เจ้าทีปังกรนั้นสื่อก็ไม่ทำหน้าที่เลยบอกว่าท่านอยู่ไหน ผมยืนยันว่ากลับไปเยอรมันแล้วครับตั้งแต่22ตามที่ผมได้เคยรายงานข่าวไปแล้ว พอพูดถึงพระองค์เจ้าทีปังกร เรามาดูพระราชโอรสอีกท่านหนึ่ง นี่จากกรีวัฒน์ครับ ข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ ลูกชายของร.10ที่เกิดจากคุณยุวธิดา4คนอยู่ที่อเมริกานี่เป็นหนึ่งคนที่เป็นหมอ ออกอากาศ ของท่านจะมีรายการ Facebook ของท่าน ออกอากาศแสดงความห่วงใยต่อประชาชน ท่านเป็นหมอท่านก็เลยมาพูดเรื่อง โรคนั้นโรคนี้มาสอนมาแนะนำให้ซึ่งก็ดีฮะขอบพระคุณ แต่สิ่งที่เราเห็นภาพ อย่างนี้เนี่ย ผมเห็นมาหลายครั้ง และผมไม่ได้มารายงาน ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหมดของกษัตริย์เนี่ยมีความสำคัญถูกไหมครับ แต่ภาพที่เห็น หมอจักรีวัฒน์เนี่ย ผมเข้าใจว่าท่านป่วยหนักนะ ดูจากไหน ดูจากคนปกติเนี่ย ผมมันจะยุ่งกระเซาะกระเซิงอย่างนี้ไหมครับผมถามหน่อย การเห็นภาพอย่างนี้หรือการออกภาพเช่นนี้คุณแม่ พี่ชายพี่น้องไม่บอกบ้างเหรอเฮ้ย ผมเผ้าอยู่นี่มันผิดปกติไม่ใช่ผมไปติท่านนะแต่ใครดูให้ดีจะเห็นว่านี่คือการผิดปกติในตัวท่านแล้ว อย่างน้อยที่สุดสุดในออกนี่ผมไม่กระเซาะกระเซิงเท่าไหร่นะฮะก็เรียบร้อยการที่จะพบกับสาธารณชนเนี่ย ก็ควรที่จะ ปกติก็ควรจะต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย อันนี้แต่งตัวเรียบร้อยหมดครับแต่ ผมกระเซาะกระเซิงอย่างนี้เป็นประจำไม่ใช่ครั้งเดียว เรียกว่าทุกครั้งเลย ผมเห็นภาพนี้เมื่อมาเปรียบเทียบกับทีปังกรแล้วนี่ เป็นพระราชโอรสเหมือนกันแต่เกิดจากคนละแม่ แม่ทีปังกรกับแม่จักรีวัฒน์ผมว่าพอๆกันนะ ก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นเชื้อจ้งเชื้อเจ้าอะไรทั้งนั้น นะครับประวัติก็ไม่น่าจะหนีกันเท่าไหร่ แต่ว่า เมื่อมาเปรียบเทียบในเวลาเดียวกัน ท่านก็ออกอากาศเมื่อวันที่วันศุกร์ นะครับ28 28นี่ วันพฤหัสนี่ วันศุกร์เท่าไหร่วันนี้วัน30 29ก็วันศุกร์ อ๋อเมื่อวันศุกร์ครับเมื่อวันที่29ดังนั้นข่าวเดียวกัน เราเห็นเช่นนี้เนี่ย เราก็รู้สึกมันสำหรับคนไทยเนี่ยต้องคิดได้ และโดยเฉพาะ พอไปดูใน Facebook ท่านเนี่ยนะครับมีคนไทยชื่นชมท่านเยอะนะเห็นใจท่าน เป็นห่วง ก็แน่นอนครับคนไทยที่ ยังอยู่ในระบบคิดเช่นนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ในระบบ เรื่องของ ความคิดเรื่อง ความคุณธรรมต่างๆนี่เขาก็สงสาร นะครับ ผมเอาภาพนี้มาให้ท่านดู เพื่อให้เราเก็บรายละเอียดว่า เรื่องราวของ ในเชื้อพระวงศ์เนี่ยเขาจัดการกันอย่างไร แต่ละคน อยู่ดีมีสุขกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็ถือโอกาสเป็นการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ ท่านก็ลองติดตามกันดู มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้อง ดูจากเหตุการณ์นะครับว่า ในหลวงรัชกาลที่10ท่านมี พระจริยวัตร แบบไหน แล้วเราจะได้ประเมินสถานการณ์เราต้องเก็บเรื่อยๆนะครับ เก็บ พระจริยวัตรของท่าน ปรากฏว่าอาจารย์สมศักดิ์ผมไม่ต้องไปหาง่ายดีครับ รายงานข่าว และมีเอกสารยืนยันว่า รัชกาลที่10จะไปพระราชทานปริญญาบัตร นะครับให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันที่27ถึงวันที่29พฤษภาคม ปีนี้นะฮะ ก็เดือนหน้าเนี่ย เอ๊ะไปพระราชทานแล้วมีอะไรพิเศษมันมีพิเศษที่ต้องจับตาดูครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่ากำหนดการแจกปริญญาของธรรมศาสตร์วชิราลงกรณ์เป็นคนแจกโปรดสังเกตเวลา จาก 4 โมงเย็น ถึง 1 ทุ่มครับ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม อาจารย์สมศักดิ์คอมเมนต์บอกว่าเขาอยากจะมาสายๆมากๆมีอะไรไหม จริงๆแล้วก็เป็นสิทธิของท่านจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องตั้งข้อสังเกตคือเมื่อเปรียบเทียบกับรัชกาลที่ 9 ซึ่งผมว่าวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังมีทรงพระพลานามัยแข็งแรงที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านก็แจกปริญญาครับ และส่วนใหญ่จะไปในเวลาราชการเวลากลางวัน แต่ว่ารัชกาลที่ 10 นี่ตามพระราชอัธยาศัย ฉันจะไปตอนไหนก็เรื่องของท่าน ดังนั้นคอมเมนต์เรื่องนี้ จึงเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ ที่อาจารย์สมศักดิ์บอก จะไปเวลาไหนก็มีอะไรไหมอันนี้ผมไม่ได้ถามนะผมไม่ได้ตั้งคำถามแต่ผมคำถามผมคือ เราต้องจับประเด็นนี้ให้รู้ว่า กระบวนการ ตัดสินใจ การดำเนินงานหรือ การ ตัดสินใจของท่านเนี่ยจะมีลักษณะ ตามใจฮะไม่ได้สนใจอย่างอื่น ใครจะมารับก็ต้องมาตามเวลาที่ท่านมี และเคยมีข่าวถึงขนาดบางทีแจกกลางคืนเลยก็มี 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็มี ก็แล้วแต่ท่านครับเพียงแต่เราจะได้รู้ถึง วิธีการต่างๆนะครับ ในทางการเมือง ว่าถ้าเราจะวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะ วิเคราะห์แนวคิดของท่าน การตัดสินใจของท่านเป็นแบบไหนโดยมันก็ต้องเก็บรายละเอียดพวกนี้ครับ เรามาดูข่าววันนี้อีกนะครับ ความผิดเพี้ยนของระบบกฎหมายไทยอันเนื่องมาจาก พระราชวังนี่ กำลังเกิดเหตุ มีการดำเนินคดีจากข่าวเมื่อวันที่ 29 เมษายนนะครับพนักงานอัยการ มีคำสั่งฟ้อง คดีสมาชิกทะลุฟ้า 4 คน คุณจตุพรบุญยพัฒน์ รักษานะครับคือไผ่ดาวดินนะ คุณจิตตรินพราก้อนตรงคุณทรงพลสนธิรักษ์และคุณปนัดดา กรณีถูกกล่าวหากระทำกิจกรรมหน้าพรรคภูมิใจไทย คงจำกันได้นะครับเมื่อวันที่30กรกฎาคม2564เนี่ย บุคคลทั้ง4ที่นำมวลชนไปปาสี ใส่ หน้าพรรคภูมิใจไทย ก็เป็นการประท้วงจะถูกจับดำเนินคดีผมก็ไม่ได้ไปแทรกแซงคดีอะไรเขา แต่ข่าวที่นำมาเสนอท่านวันนี้คือมันมาแปลกตรงที่ ปาป้ายภูมิใจไทยแต่ดันเจอคดี112ครับ ข่าวรายงานนะ ศาลให้ประกันตัวแต่มีเงื่อนไขว่า ต้องใส่กำไล EM ห้ามออกนอกเคหสถาน ช่วงกลางคืนเฮ้ย ก็คดีปาสี หน้าพรรคภูมิใจไทยมันทำไมเหมือนกับ112เลยนะครับ ศาลมาทำอย่างเงี้ย ห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืน และห้ามทำให้สถาบันกษัตริย์และศาลเสื่อมเสีย ทั้งที่พฤติกรรมในคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์เลยครับ แปลกไหมครับ นี่คือการใช้กฎหมายที่เลอะเทอะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมเคยเรียนท่านไปแล้ว มาดูความเลอะเทอะอีกอันหนึ่งครับ คุณ สมบัติทองย้อยบอกกันอีกทีนะฮะเอามาประกอบความเลอะเทอะ ศาลตัดสินจำคุก6 ปีครับ ด้วยถ้อยคำว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจ กลายเป็นว่าคำพูดว่ากล้ามากเก่งมากขอบใจนี่พูดไม่ได้แล้วนะ ผิด112หมดเลย เจอไป6 ปี ในขณะที่ตำรวจวังขับรถ ชนหมอกระต่ายติดคุกแค่1 ปีพอครับ1 ปี 15 วัน ท่านเห็น กลไกยุติธรรมของเรามันบิดเบี้ยวเต็มทีแล้วนะครับ แม้กระทั่งเรื่อง ของพรรคภูมิใจไทย ศาลก็ใช้มาตรการเดียวกับ ผิดกฎหมาย112เลย ห้ามออกนอกบ้านเวลากลางคืนต้องให้ประกันและต้องใส่กำไลเท้าด้วย เข้มงวดหมด แล้วก็กำชับห้ามไปพูด ถึงเรื่องสถาบันกษัตริย์ตกลงนี่เจอคดีอะไรก็ใส่ได้หมดแล้วครับ นี่คือความแปลกประหลาดนี่คือข่าวสาร และบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการ สดแล้วก็ พบกันอีก วันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ